สวัสดีค่ะ Kru Mei จาก Kru Mei English ค่ะ วันนี้เรามาติวกันกับข้อสอบภาษาอังกฤษวันละข้อนะคะ เป็นหมวดของ grammar ค่ะถ้าเป็น grammar จำได้ใช่ไหมก็คือเราต้องไปดูที่ choice ก่อนนะคะว่าเป็นยังไง โอเค choice บอกว่านักเรียนจะเห็นคำว่า swim swim มี swim มี swim แต่หน้าตาของ swim เนี่ยมีความไม่เหมือนกัน แต่ verb swim แปลว่าว่ายน้ำถูกไหม เราจะรู้พอจะรู้ไหมว่า swim หน้าที่ของคำก็คือเป็นคำกริยา swim แปลว่าว่ายน้ำเด็กๆน่าจะรู้จัก เพราะฉะนั้นหน้าที่ของมันนะคะก็คือ verb หรือคำกริยานะ กริยาก็คือแสดงอาการได้ ถูกไหม พอเราเห็นเป็น verb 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 เยอะๆแบบนี้โอเค เรื่องนี้ที่เขาจะวัดก็คือเรื่องของ tense ค่ะ tense แปลว่ากาลเวลานะคะ จริงๆ เรื่อง tense เนี่ย ทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด 12 tense นะคะ ที่อยู่ในทั้งหมดเลย ในกลุ่มของจริงๆ มันมี 24แต่ว่าเราจะเรียนอยู่แค่ 12 ใหญ่ๆ นะ แต่ในระดับชั้นป .6 เรียนไม่ถึง 12 tense นะคะ ไม่ถึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูเมย์ขอให้ดูอะไรสักนิดก่อนเนาะ ในส่วนของ choice เนี่ยถ้านักเรียนจะเห็นอะไรได้บ้าง swim swim ไม่มีอะไรเลยข้างหลังไม่ใส่อะไรเลยถูกไหมคะ swim มี s swim มี ing แล้วก็มี r อยู่ข้างหน้า แล้วก็ swim มี will อยู่ข้างหน้าแบบนี้เรื่อง tense เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดจะให้คุณเมื่ออธิบายเนี่ยประมาณเป็นชั่วโมงเลยแหละ เนื่องจากนี้มันเป็นการติวสอบนะคะ การติวสอบ เราต้องการประหยัดเวลา และคุณเมื่ออยากจะสอนให้เข้าใจให้ง่ายที่สุด โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเรื่อง tense เมื่อไหร่นะจำไว้นะ ถ้าเราเห็นเรื่อง tense เมื่อไหร่ ให้หาคำบอกเวลาเสมอ จากโจทย์นะ จากโจทย์ ให้หาคำบอกเวลาเสมอ ย้ำนะคะผมว่าย้ำรู้ได้ยังไงคำบอกเวลาไปดูโจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นโจทย์ดูนะ ดูไปเรื่อยๆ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 ในนี้ครูเมย์ใบ้ให้นะว่ามีคำบอกเวลาอยู่ในโจทย์ด้วย และไม่ได้มีตัวเดียว มีถึง2ตัวเลย2คำเลยคำบอกเวลานะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกัน ดูโจทย์นะ บอกว่า look the children จุดๆๆ in the pool right now เด็กๆพอจะเห็นไหมว่าในประโยคนี้มีคำบอกเวลาอะไร หนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องหมายตกกระจาย อุ๊ย เครื่องหมายตกกระจายเป็นคำบอกเวลาได้ด้วย ใช่แล้ว ในเครื่องหมายตกกระจายนะคะ ถ้าพูดถึง tense นะคะ จะเป็นหนึ่งในคำบอกเวลา ตัวที่หนึ่งนะ อ่านไปเรื่อยๆ พอจะเห็นไหม เห็นอะไรไหมเอ่ย คำนั้นคือคำว่า right now ค่ะ Right now ตัวที่สอง ก่อนที่จะไปดูคำตอบนะคะ ขออนุญาตแวะเนื้อหา grammar นิดนึงนะ tense อย่างที่บอกนะคะ มีทั้งหมดสิ่งที่เราจะต้องได้เรียนคืออยู่ที่ 12 tense tense คืออะไร เขาบอกว่าเป็นรูปของกริยา เน้นเรื่องของกริยาอาการขอโทษ กริยาในกาลต่างๆ ก็คือในเวลาต่างๆกันนะคะ แต่กริยาเนี้ยเขาจะกรุ๊ปหรือรวมกลุ่มกันง่ายๆนะ ก็คือมันจะเป็นกริยาที่อยู่ในปัจจุบัน ในอดีตและอนาคตอยู่ 3 เวลา 3 ช่วงเวลาใหญ่ๆนะ ใช้คำว่าใหญ่ๆ ซึ่งมันจะอยู่ในตารางนี้นะ ปัจจุบันคืออยู่ตรงกลาง อ่ะ ให้จำไว้ว่าตอนนี้เราอยู่ในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันเสมอ ถูกไหมคะ อดีตนะคะ จะเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วถูกไหมสมมุติแล้วกันว่าเด็กๆ เป็นเด็กๆ ตอนเป็นเบบีถูกไหม ถูกห่อตัวอยู่ นี่เด็กทารกนะ <laughs> แล้วก็อนาคต อนาคตก็คือคนแก่ถูกไหมมีไม้เท้าหน่อยแล้วกัน โอ้ย stick man ครูเมยแก่แล้วนะไม้เท้านะนี่ไม้เท้านะลูก <laughs> อดีตปัจจุบันอนาคต เพราะฉะนั้นให้จำไว้ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง tense มันจะมี 3 ช่วงเวลาใหญ่ ๆ คือ ปัจจุบัน อดีต และอนาคตนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า เขาก็จะแบ่งกลุ่มชื่อนะคะ ให้จำไว้ว่าในอดีตคุณเมื่อจะชอบบอกเด็กๆว่า ให้จำว่าเป็นมีแม่อยู่ 3 คนนะ แม่ชื่อปัจจุบัน แม่ชื่ออดีต และแม่ชื่ออนาคต แม่เนี่ยทั้งอดีตแม่ปัจจุบันและแม่อนาคตเนี่ยมีลูกอยู่ 4 คน ชื่อเหมือนกันเลย ชื่อที่ 1 คือชื่อ simple คนที่ 1 นะ คนแรก คนที่ 2 ชื่อ continuous คนที่ 3 ชื่อ perfect และคนที่ 4 ก็คือการที่เอาขอโทษ ลูกคนชื่อลูกคนที่สองกับลูกชื่อคนที่สามมารวมกัน กลายเป็น perfect continuous นะคะอุ๊ยขอโทษ เพราะฉะนั้นอีกทีนะคะ การเรียนเรื่อง tense เป็นเรื่องของกาลเวลา มีแม่อยู่ 3 คนถูกไหม แม่อดีต แม่ปัจจุบัน และก็แม่อนาคต แม่ทั้ง 3 คนนี้มีลูกทั้งหมด 4 คน ชื่อ simple ชื่อ continuous ชื่อ perfect และก็ชื่อ perfect continuous นะคะ ในระดับชั้นป .6 ประถม 6 นะคะ เราจะเรียนไม่ครบนะ เพราะฉะนั้นครูเมอร์ก็เลยกรุ๊ปมาเอาที่แบบได้เรียนได้สอบดีกว่านะ ก็คือจะเป็นสีสีแบบนี้นะคะ ถ้าเห็นเป็นสีสีแบบนี้แสดงว่านี่คือ tense ที่น้องจะต้องนำไปใช้สอบและเรียนในระดับชั้นป .6 ส่วนขาวๆเนี่ยยังไม่ต้องเอาไประดับชั้นสูงขึ้นไปมัธยมระดับมหาวิทยาลัย จะได้ไม่ต้องจำเยอะ มันเยอะจริงๆนะคะ ถ้าอธิบายอย่างที่บอก โอเค อีกทีนะย้อนกลับไป แม่คนปัจจุบัน แม่ปัจจุบันเราอยู่ปัจจุบัน มีลูกชื่อคนแรกชื่อ simple เพราะฉะนั้นชื่อก็เลยเอานำมารวมกันเป็น present simple นี่ชื่อเขาอยู่ตรงนี้ present simple ค่ะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำและเป็นข้อเท็จจริงอ่ะฮะคุณว่าแบบไปวันนี้อาจจะอธิบายละเอียดนิดนึงนะ แต่ถ้าเป็นข้อสอบต่อไปที่เรามาเจอคุณว่าอาจจะตัดเข้ามาเลยนะคะ ส่วนแม่ present มีลูกชื่อ continuous ลูกคนที่สองก็เอาชื่อมารวมกันเป็น present continuous present แปลว่าปัจจุบัน continuous แปลว่าต่อเนื่องต่อเนื่องนะ รวมกันเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นขณะที่พูดในปัจจุบัน มันต่อเนื่องกันต่อเนื่องกันอยู่ในปัจจุบันนะคะ ลูกคนที่ 3 ชื่อ perfect perfect แปลว่า เพียบพร้อม perfect ก็คือสมบูรณ์แบบอะสมบูรณ์แล้วกันอะสมบูรณ์ละนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ present คือแม่ปัจจุบันที่ perfect หมายความว่าไง เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว เสร็จสมบูรณ์ แต่จริงๆถามว่าเสร็จสมบูรณ์เลยแบบปึ๊กขนาดนี้เลยไม่นะคะ เจ้า present perfect เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่จะต้องนับรวมตั้งแต่อดีตก็คือตอนที่หนูเป็นเบบีอะมาจนถึงตอนที่พูดตอนนี้ตอนปัจจุบันนะเกิดขึ้นแล้วในอดีตและสิ้นสุดลงในปัจจุบันอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นคนที่ชอบคิดถึงอดีตแล้วย้อนมาจนถึงนึกมาถึงปัจจุบันณขณะที่พูดนะคะ มันจะรวมกันกับอดีตจนถึงปัจจุบัน นั่นคือ perfect นะ นิสัยของ perfect นะคะอ่ะหมดละแม่ present แม่ present จะมีลูกเยอะหน่อยนะคะ ที่จะต้องใช้สอบนะ ต่อไปแม่ past ค่ะ แม่ past อ่ะคุณมนขอลบหน่อย ตาลายหมดละ แม่ past แม่ past ก็มีลูกชื่อ simple จำได้ใช่ไหม แม่ past ชื่อ simple มีลูกชื่อ simple เหมือนกัน ทีนี้ แล้วลูกคนแรกชื่ออะไรคะ simple ถูกไหม เขาก็เอาชื่อแม่กับลูกมารวมกันเป็น past simple past แปลว่าอดีต simple แปลว่าธรรมดานะ ธรรมดา ง่ายๆ ธรรมดา อ่ะ ไปอย่างนี้แล้วกัน ก็คือเป็นอ๋อขอโทษ ต้องอยู่ช่องนี้ past simple โอ้ถูกแล้ว โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ใจเย็นๆกูไม่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบลงไปแล้วในอดีตนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดแล้วจบไปเรียบร้อยแล้วนะ past simple นะคะ ต่อมาแม่ past ก็มีลูกชื่อ คนที่สองถูกไหม continuous แม่ past คือเป็นแม่ที่พูดถึงอดีตเสมอ ถูกไหม รวมกับ continuous ก็คือต่อเนื่อง ก็คือเหตุการณ์ที่พูดเกี่ยวกับอดีตในขณะตอนเป็นอดีตอะต่อเนื่องกันต่อเนื่องกันต่อเนื่องกัน พูดขณะที่พูดอะแต่ว่าเกิดขึ้นไปแล้วในอดีตใช่ไหมที่กำลังเกิดขึ้นในอดีตนะคะ อันนี้ไม่ออกนะอ่ะต่อไปลูกคนที่ 3 ชื่อ perfect แม่อดีตใช่ไหมแม่ past รวมกับ perfect กลายเป็น past perfect past แปลว่าอดีต perfect แปลว่าสมบูรณ์ เหตุการณ์ที่เกิดในอดีตแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่ยังไงเขาบอกว่าเกิดขึ้นในอดีตแล้วมีเหตุการณ์ตามมา เจ้าเนี้ยค่อนข้างจะมีความซับซ้อนนิดหน่อยนะ หมายความว่าแม่ past perfect คือ เอ้าไหนบอกว่าพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตจำได้ไหมว่าที่คุณพ่อบอกว่าถ้าเป็น perfect เนี่ยจะชอบดึงอดีตเข้ามาเกี่ยว เพราะฉะนั้น past perfect จะต้องมีเหตุการณ์ 2 เหตุการณ์มารวมกัน 1 กับ 2 นะคะ แล้วก็ต้องตัดสินด้วยว่าอันไหนเกิดก่อน อันไหนเกิดหลัง อันไหนเกิดก่อน อันไหนเกิดหลัง ประมาณนี้นะคะ ให้รู้จักน้องคนนี้ไว้ อ่ะ แล้วก็ perfect con ไม่พูดถึงนะ เพราะว่าไม่ใช้ออก ต่อไปไปดูแม่อนาคตกัน แม่อนาคตเนี่ยง่ายมากเลย มีอยู่แค่อันเดียวค่ะ ก็คือแม่ future simple future แปลว่าอนาคต simple แปลว่าธรรมดาเรียบง่าย ง่ายๆ หมายความว่าเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นประจำเป็นธรรมดาเป็นปกติวิสัยในอนาคตที่จะเกิดนะคะอ่ะทีนี้วิธีการข้อสอบทำข้อสอบ tense นะคะ ง่ายสุดๆเลยเอาแบบลัดรวบตัดตอนไม่ต้องอธิบายเยอะนะ คือกลับไปดูข้อสอบ ให้จำได้นะ ดอกจันตัวใหญ่ๆนะ ให้หาคำบอกเวลาให้เจอนะ เด็กๆต้องรู้จักคำบอกเวลาของแต่ละ tense ให้เจอนะคะคุณเมื่อบอกไปแล้วว่าตัวที่ 1 คือเครื่องหมายตกใจ อันที่ 2 คือ right now ไปดูกันค่ะว่าเขาอยู่ในกลุ่มแม่คนไหน การเกิดแปลคำว่า right now มาดูนะคำบอกเวลาจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่นี่ช่วงนี้ อ่าฮะช่วงนี้ ช่วงนี้ อ่าฮะอุ้ยขอโทษ ต่อนะข้างล่างนะคะ คำบอกเวลาตรงนี้ ขออนุญาตลบอะไรที่มันงงๆออกไปก่อนนะ เดี๋ยวจะงง นี่นะคะคำบอกเวลาคุณเมื่อแยกออกมาเป็นกรุ๊ปให้เรียบร้อยแล้วจะได้สะดวกต่อการหาคำว่า right now อยู่ตรงไหน Right now แปลว่าณขณะนี้ นะคะเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ right now เป็นเหตุการณ์นะคะก็คืออยู่ในกลุ่มของปัจจุบันนั่นเองแม่ปัจจุบันที่ทำไมคะ พูด ขณะที่พูดกำลังเกิดขึ้นอยู่เกิดขึ้นขณะที่พูดเอาใหม่ เดี๋ยวนี้ตอนนี้มันแปลว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยเพราะฉะนั้น right now จะแปลว่าเดี๋ยวนี้เห็นไหม เดี๋ยวนี้คือเหตุการณ์ในปัจจุบัน นะแล้วก็พูดถึงณขณะปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใส่คำบอกเวลาคืออีกคำหนึ่งใส่เข้าไปได้ก็คือเครื่องหมายตกกระจาย สรุปถ้าน้องเห็นเครื่องหมายตกกระจายและมีคำว่า right now หรือคำว่า now คือคำความหมายเดียวกันแปลว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ในหมวดของกลุ่มของแม่ present con ไปดูกันว่า present con เนี่ย จะต้องมีโครงสร้างอะไร present con นะคะจะต้องมีประธานตามด้วย verb to be is am are แล้วตามด้วยกริยาที่ต้องมี ing นะ ห้ามจำว่า กริยาเติม ing เท่านั้นไม่ได้นะให้เด็กๆจำอย่างนี้ค่ะ is am are บวก verb ing แต่ครูเมย์จะชอบเรียกมันว่า verb ing verb ing เพราะว่า verb ไปเติม ing มันจะออกเสียง ing ing นะ อ่ะถ้าเป็น present con ต้องเป็น is am are บวก verb ing is am are บวก verb ing ลองตามนะ is am are บวก verb ing is am are บวก verb ing กลับไปดูโจทย์จ้ะ เจอ right now เจอตกกระจายต้องอยู่ใน present con is am are บวก verb ing is am are บวก verb ing นะคะ ประธานนะคือคุณเมื่อตัดคำว่าประธานออกนะเพราะมันมีประธานอยู่แล้วแหละ is am are บวก verb ing ตกลงเห็น choice ไหมคะข้อไหน ตอบข้อ 2 ค่ะ อันนี้เป็นสูตรลัดนะเพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องมีความรายละเอียดลงไปอีกแต่ว่าเอาไว้ติวสอบจะได้เร็วหน่อยเวลาดูข้อสอบนะคะ